เหมือนปล้นเลยนะคะตอนนี้ โต๊ะเดี๋ยวทำไมโต๊ะนี้เยอะจังวะ
1 2 3 4 5
เดี๋ยว โอ้ อันนี้กินไม่ค่อยเยอะ ไม่ค่อยเยอะกี่ชาม
10
กี่ชามนะ
10
เนี่ยลองท้องลองท้องผมลองท้อง
เหรอ ส่วนคนนี้ลองท้อง ลองท้องกี่ชามแล้ว
17
17อันนี้ลองท้องถ้ากินจริงกูว่าเจ๊งงานนี้ร้านนี้ เรียบร้อยน้องมิ้น5 ชามเลี้ยงไม่ได้แล้วงานนี้ ตบท้ายด้วยขนมถ้วย
Just give me some time, I'll be ready. Do my makeup, bathe in my perfume. Quick shower won't take too long. I'll be done, just sing this song. So wrap me in plastic and make me shine. We can make a dollhouse.
สวัสดีค่ะ ตอนนี้ก็อยู่กับช่องน้องมิ้นตัวป่วน Channel นะคะตอนนี้ลูกก็อยู่ที่ก๋วยเตี๋ยวเรืออัมพวานครปฐมบุฟเฟ่นะคะ
นี่ก็บรรยากาศภายในร้านนะคะ ร้านนี้จะอยู่หลังมอราชภัฏนครปฐมนะคะ อยู่ในตลาดแก้วนะคะ นี่วันนี้คุณแม่ พาพลพรรคมาด้วยคันนี้นะคะ เราจะมาถล่มแล้ว วันนี้เราจะมาดูกันว่าใครจะกินได้เยอะที่สุดนะ อันนี้เริ่มแล้วนะคะ อันนี้ท่านบาส ผู้แข่งขันท่านที่หนึ่งของเรากำลังเริ่มแล้วนะคะ ลงไปแล้วค่ะ พูนพู โหดูท่าดูท่า
ไอ้หมีไม่เกิน5 ชาม
มินไม่เกิน5 ชาม จอด
จอดแน่
เจ้าของช่องจอดแน่ๆค่ะมองทรง
โอ้ยมันระบุไม่ได
มิ้น้ นั้นเลยบอกว่าถ้าเกินกินเกิน5 ชามเดี๋ยวนั้นเลยให้ตังค์ไปซื้อนม
มาอีกแล้วค่ะ อันนี้มาเป็นถาดนะฮะ
แม่
เป็นไงคะ
เป็นก้อน
โอ้โห ขยี้ก่อนก็ดีนะคะลูก มองทรงแม่จะตักกินทั้งก้อนเลย โอ้โห ลูกฉันจะตักกินทั้งก้อนเลยค่ะ จะไม่ขยี้เส้นกันก่อน ท่านดำอย่างเรื่อยๆนะคะ ท่านดำอย่างเรื่อยๆ
ยังจดจดจ้องจ้องจดจดจ้องจ้องจะเป็นประมาณ
ไอ คนนู้นไม่ค่อยหิวเท่าไหร่นะคะ มาสามอ่ะ
เฮ้ยมาสิ
จะเลือก
เฮ้ย
โอ้โห
ทำไม
ยกเลย โอ้ตาย
หนูไม่เกี่ยวนะ
เอาไปสอง
โตนี้ทำไมเยอะจังเขาหนูเอาสองพอ
วางมาเนี่ย
โอ้โห กินเหมือนปล้นเลยนะคะตอนนี้ โต๊ะเดี๋ยวทำไมโต๊ะนี้เยอะจังวะ
1 2 3 4 5
เดี๋ยว โอ้
ก็ที่หนูเต็มอ่ะ
ครับ โซโล่แล้วครับโซโล่แล้วครับเราจะมาดูกันนะคะว่ากินกันได้คนละกี่ชาม มาสาม ระวังแม่ค้าจะปิดร้านหนีเรา
เดี๋ยวเพิ่มอีกห้าแล้วกันนะครับ
เพิ่มอีกห้า กู เพิ่มอีกเท่าไหร่นะคะ
อ่า
ตาห้า เออวันนี้เขาก็
ฮะสั่งมาสี่มาห้าวะ
อะไร สั่งมาสี่หรือสั่งมา
สั่งคนละสี่ไงฮะ คนละสี่ก่อน เอามาเนี่ย
สั่งมาสี่สั่
ลืม
งมาสี่หรือสั่งมาห้าวะ
หมดหนึ่งแล้ว
หมดหนึ่งละหมด
เห็นพี่ดำเว้ย
อันนี้หมดสองแล้วชามที่สามกำลังมา อันนู้นหนึ่งชามที่สองกำลังจะไป
นี่นำอยู่พี่หนุ่ยพี่ดำนำอยู่
ดำน้ำอยู่ดำน้ำอยู่ น้ำบอก10พอใช่ไหม
10
พอใจได้ไหม ดำ
ระดับ
10แล้ว
10 ชาม
โอ้ยยอดวิวนะบาส
ถ้าหนูได้ตังค์หนูจะมาเลี้ยง
นี่
ทำเป็นถูกได้ตังค์เหรอ
นะบาสก็เริ่มอืดแล้ว
หนูยังเลย
บาสบอก ใส่ไม่ยั้งไม่งานนี้ เคยมากินมาร้านนี้บาสยัง พี่ว่าโอเคนะรสชาติก็โอเคนะ
แทบไม่ต้องปรุงเลย
เออ เนาะ
เฮ้ยคือมันเหงื่อแตกเลยวะ
<laughs> กินแล้วเหงื่อแตก หมดไปแล้ว อันนี้กินไม่ค่อยเยอะ ไม่ค่อยเยอะกี่ชาม
10
กี่ชามนะ
10
อ่ะไอ้พี่
เนี่ยลองท้องลองท้องผมลองท้อง
ไอ้พี่
เหรอ
ฮะ
ไอ้พี่
ส่วนคนนี้ลองท้อง
แน่นไม่ไหวแล้ว
ลองท้องกี่ชามแล้ว
17
17อันนี้ลองท้องถ้ากินจริงกูว่าเจ๊งงานนี้ร้านนี้ โอ้โห ไอคนไม่ค่อยหิวเท่าไหร่ดู <laughs> ดูนี่ อันนี้คือคนไม่ค่อยหิวเท่าไหร่
4 5 6 7 8ชาม
หรอก ดูโฉมหน้าของคนไม่ค่อยหิวเท่าไหร่
8ชามหมดเลย
ที่แม่ร้าน
โอ้ท่านบาสยังโม่ยังต่อเนื่องนะครับ
พอแล้ว นั่นแล้ว
นั่นแหละ ตอนนี้เรามาสรุปยอดของการกินก๋วยเตี๋ยววันนี้นะคะท่านบาสรวมทั้งหมดกี่ชาม ดังๆหน่อยดิคะ
พอแล้วพอแล้ว ที่หน่วยแฟน
17 ชาม ท่านดำ
10
10ท่านนุย
8ชาม
นี่ไม่ค่อยหิวใช่ไหมคะ8ชาม ท่านปุ้ยกี่ชามคะ
คุณพ่อล่อไป10
คุณพ่อล่อไป10
คุณลูกล่อไป5
เจ้าของช่องล่อไปเท่าไหร่ <laughs> 5ตัวนี้เดียวแต่กินไม่อย่างกับป้น ร้านนั่นเลยค่ะพี่
ฝากร้านหน่อยครับร้านอัมพวาครับก๋วยเตี๋ยวบุฟเฟ่หลังราชภัฏครับผม มาอุดหนุนมากินกันได้ครับ
ค่ะ
ช่องอะไรครับผมนี่
ช่องน้องมิ้นตัวป่วนค่ะ Channel
channel ด้วย อย่าลืม ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องมิ้นด้วยนะคะ วันนี้น้องมิ้นก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
Just give me some time, I'll be ready. Do my makeup, bathe in my perfume. Quick shower won't take too long. I'll be done, just sing this song. So wrap me in plastic and make me shine. We can make a dollhouse.